สวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับ ก็วันนี้อยู่กับเกม EvoCreO นะครับผมแหม ไม่ได้เล่นนานมากแล้วครับ เออ ก็หายกันเกือบเกือบเดือนไล่มั้งเนี่ย เออ ก็มามาต่อกันหน่อยแล้วกัน ก็เอ่อนับจากนี้ก็จะมีการลงคลิปเอ่อแบบที่ผมพูดไปด้วย แล้วก็แบบที่เอ่อ ไม่ได้พูดไปด้วยหรือว่าพากย์นะ อ่า เพราะว่าเนื่องจากมันเอ่อช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาครับ เอาตรงๆเลยคือ ถามว่ามีไหมมันมีฮะ แต่ว่ามันเป็นช่วงที่ อ่าช่วงคือ ช่วงเย็นฮะอ่าใช่ช่วงเย็นครับ ซึ่งอ่าผมไม่แบบ จะว่ายังไงอ่ะไม่ถนัดในการที่แบบจะ พูดไปด้วยแล้วก็อัดคลิปไปด้วยฮะเลยทำให้ต้อง มันทำได้แค่ตอนอัดคลิปฮะใช่อัดคลิปอ่าแล้วก็มีเสียงในเกมเท่านั้นครับเออจะไม่สามารถ พูดแบบพูดคุยกันได้แบบนี้ครับอ่าเพราะฉะนั้นก็เลยแบบมาไหนๆก็ไหนๆแล้วก็อาจจะมีทั้งสองแบบเนาะก็ทั้งที่ผม ก็คือเหมือนกับคลิปนี้ฮะอ่าเหมือนคลิปทั่วไปนะครับอ่าแล้วก็แบบที่อ่าผมพากไปด้วยนะครับอ่า ก็มาต่อกันครับจริงๆแล้วอ่าผมเล่นรันเนื้อเรื่องมาก็ อาจจะแบบไม่เหมือนกับ part ก่อนๆนะครับซึ่งผมอ่าพยายามอัดคลิป แล้วครับแต่ว่ามันลงไม่ได้ครับใช่มันลงไม่ได้ก็เลยทำให้ ทิ้งคลิปไปครับอ่าทิ้งคลิปก่อนๆไปที่เคยอัดไปที่เคยเล่นไปครับก็เลยมา อาจจะดูงงๆกันหน่อยครับก็เอาง่ายๆก็คือผมมาเมืองถัดไปได้แล้วซึ่งการเมืองถัดไปของผมอ่ะมันจะเป็นการ อ่าบินข้ามครับอ่าใช่มันเป็นการบินข้ามครับไม่เหมือนกับอ่าต้องเดินผ่านป่าอะไรพวกนี้เนาะเออ ก็ไม่รู้ว่ามันจะรันเนื้อเรื่องไปได้ต่อหรือเปล่าหรือว่าต้องอ่ากลับไปรันที่เมือง ก่อนหน้านี้อ่ะเออแต่ขอสำรวจก่อนแป๊บหนึ่งนะขอขี่โคโยก่อน ก็ไม่รู้ว่ามันจะเล่นไปนานได้แค่ไหนนะเออ มันขึ้นกับโอ้ยดูมันดิ อันนี้คือยิมเหรอหรืออะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะปั๊บชึบชึบชึบ ก็มีเคสเอ่อมีเคสด้านขวาฮะ ก็ดูที่พื้นที่มือถือครับใช่อ่าถ้าพื้นที่มือถือเอ่อ ได้มากก็น่าจะคลิปยาวอยู่ฮะถ้ามันได้ไม่มากก็น่าจะคลิปสั้นครับไม่รู้ว่าจะแบ่งเป็น part หรือเปล่าหรือว่าจะลงยาวไปเลยอะ ปึ๊บ ขอสำรวจเมืองก่อนนะ มันเสียดายตรงที่ว่าเออมันไม่เจอ map อ่ะเออ มันไม่มี minimap ครับ ถ้ามี minimap อ่ะเออจะสามารถแบบ เฮ้ยเราอยู่เมืองไหนเนี่ยขอดูถ้ามี minimap ตรงที่อ่าด้านบนเฮ้ยไปด้านขวาไหม อ่าเดี๋ยวสีกสีกไปด้านขวานะ อ่าพูดถึงไหนละ minimap เนาะเออถ้า minimap เล็กๆอยู่ตรงที่มุมหัวบนอะไรประมาณนี้อ่ะเออก็น่าจะ เออน่าจะ work เอ้ยนี่เป็น quest หรือเปล่าแต่ว่าทำไมแบบ เอ๊ะน่าจะเป็นเนื้อเรื่องนะอันเนี้ย ใช่ไหมผมว่าน่าจะเป็นเนื้อเรื่องแต่ว่าอ่า ไม่ได้แน่เลยฮะ ต้องกลับไปเดินเดินเท้าใช่ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวอะไรอ่ะ ขอขอขอดูหน่อยขอดูหน่อย ตัวอะไรอ่ะไม่เคยเจออ่ะ หายากหรือเปล่า เวลเท่าไหร่อ่ะ โอ้ธาตุแสง เวลห้าสิบออกสามดาว เลือดอยู่ที่ห้าสิบสี่ เอ่อเอาธาตุน้ำไป ตายไหมนะไม่ตายก็โอ้ยตาย กะว่าถ้าไม่ตายจะจับ ดูเหมือนว่าจะว่าอ่าเราเรากลับวาร์ปกลับเมืองดีกว่าวะ อ่าเรากลับดีกว่าวะ เอาเป็นว่าเราเดินเดินน่าจะโอเคก่อนนะครับเอออ่ะกลับกลับกลับครับ มันข้ามไอ้นี่ไม่ได้ว่าโอ้ย มันข้ามเนื้อเรื่องแน่ๆอ่ะเออ จากที่การเดาน่าจะเป็น น่าจะเป็น quest นะไอ้ เอ็น พี ซี ที่ยืนอ่า กองกันตรงนั้นอ่ะเออ น่าจะเป็น quest แต่ อย่างว่านะครับผม อยู่ๆก็มาเจอฮะเออเอาง่ายๆว่าอยู่ๆก็มาเจอเมืองนี้แบบบิน บินเล่นๆนะเออเอาง่ายๆว่าบินเล่นๆนะ อ่านี่ไง อันนี้เป็น ร้านเนาะเป็นร้านค้า ร้านค้ามีอะไรบ้าง โอ้โหถ้าได้ยินเสียงรบกวนอะไรยังไงแทรกเข้ามาต้องขออภัยกันด้วยแล้วกันนะครับ อ่าอะไรขาย แค่เนี้ย โอ้โห สำรวจ จุดอื่นก่อนครับ อ่าไป อ๋อแล้วก็เมืองนี้เป็นเมืองที่เราสามารถมาเอาเครื่องร่อนได้นะครับ แต่ผมทำคลิปไปแล้วฮะ ผมเอาไปแล้วครับ ก็เลย เอ่อจะพาไป ก็ไปหาดู YouTube เอาเองนะครับ เออผมขี้เกียจฮะใช่ขี้เกียจที่จะรันต่อครับ อ่ะ อ่า นี่ไงเนื้อเรื่อง โอเค สู้ปะเนี่ย ใช่ปะสู้ปะ เข้า cutscene ขนาดนี้แหละ เออ แน่นอนอะ โอ้โห ไฟมืดอ่ะ ไฟมืดอ่ะธาตุแสง ไปฮะ โดนธาตุแสงไปครับ โอเค แตกหนึ่งครับ น้ำเหรอ น้ำเจอไฟฟ้าไปดิ Electric Ball บึ้ม โอเคฮะ ตัวต่อไปฮะ มาดิ ไฟฟ้าแสงเหรอ ไฟฟ้าแสง เอาธาตุ ธาตุมืด โดนธาตุมืดไปครับ ฟืบ โอเค ตายครับ ตัวสุดท้ายครับ น้ำพืช อ่ะ ไฟฟ้า อย่างน้อยก็แพ้ไป โอเคฮะ easy ฮะ จี จี ครับ โอเค น่าจะ ไม่มีอะไรต่อแล้วมั้ง ถ้าเดินไปเนี่ยมัน โอ้โห แล้วแม่ง อย่างเยอะอ่ะ อ่า ขอดูแผนที่ก่อน เราดู อยู่ตรง อ๋อ อยู่บริเวณกลางป่าเนาะ อืม ก็แค่นี้นะมั้ง เออ ไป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 ดีกว่าวะ speedrun ดีกว่าวะ อืม ก็จริงๆอยากเล่นให้จบเนื้อเรื่องเลยนะ เออ คือเกมมันก็น่าจะประมาณนี้มั้ง คงไม่มีอะไรมากอะ โอเคฮะ ไปแล้วก็ไปด้านบนต่อเลยใช่ปะ ที่เราไปอ่ะ ปึ๊บ ชึบชึบชึบ อ่า มาถูกหรือเปล่าเนี่ย ปึ๊บ เฮ้ย จะว่าไปเราเรียนท่าทุบ มาแล้วนี่ใช่ปะ อ่า มันใช้ยังไงวะ ท่าทุบหิน ยังไง ทุบไม่ได้ด้วย เออ น่าจะ น่าจะเดินอ้อมหรือเปล่า อ่ะ เรียบร้อย โดนดักครับ เอ็น พี ซี คือผมเดินข้ามมาว่า เกือบหมดเลยนะ เอาง่ายๆว่าเกือบหมดเลยนะ อ่า ทำให้บางส่วนที่ อืม ผมเดินไปอาจจะเจอ เอ็น พี ซี ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ที่ผ่านมา ฟืบ โอเค ก็ตบ ตบได้ easy ครับ เออ ตบได้แบบชิวๆครับ เพราะว่ามอนของเราเลเวลเก้าสิบกว่านะ เอ้ย เรายิงไฟฟ้าไปทำไมวะ ตาย เออ ตายอยู่ ธาตุดินแล้วยิงไฟฟ้าเหลือจะเชื่อ มอนถ้าตัวเดียวกันเลยเนี่ย มัน เอ้ย มันใส่นี่เหรอ ไม่ หรือว่าตัวมัน ตัวก่อนหน้านี้มันใส่นี่เหรอ ไม่ได้ดูอ่ะ เออ สร้างมาเออครับ เออ สร้างมาเด้อ ไปดีกว่าครับ ไปดีกว่า งั้นไปด้านบนครับ รันเนื้อเรื่องต่อครับ ฟืบ ไป ปึ๊บปึ๊บ ด้าน เอ้ย ลืมไปเลยเราซื้อน้ำยามาเนี่ย เออ โดบน้ำยาไปก่อน เอ๊ะ ทำไมไม่ขึ้นอ่ะ ฝึกนินจา หมู่บ้านอะไรวะ เดี๋ยวขอดูใหม่แป๊บหนึ่ง หมู่บ้านอะไรอ่ะ อันนี้คือนินจาเหรอเนี่ย เออ หมู่บ้านเหรอ หมู่บ้านอะไรวะ ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ หมู่บ้านอะไรอ่ะ อ๋อ เนี่ย ด้านขวาฮะ ด้านขวา โอเค สีขวาไปนี่น่าจะเป็นหมู่บ้านนินจามั้ง เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นหมู่บ้านถูกทิ้งร้างเนาะ โดนดักแน่เลยวะ เฮ้ย ไม่โดนวะ ตัวอะไรเนี่ย อ๋อ เป็นหมู่บ้านทิ้งร้างว่ะ คือล้างไปเลยนะ โอ้โห ดูดี อ๋อ ถูกล็อก เข้าไม่ได้ด้วย ด้านล่างนี่จะเป็นแมกมาหรือเปล่า โอ้ย หมอกว่ะ ดูแผนที่หน่อยสิ เอ๊ะ ก็คือ มิติ มิติลับบอ เฮ้ย เฮ้ย อัศวินว่ะ เอ๊ะ เราต้องมีกุญแจเหรอ เอาไปเอากุญแจมาจากไหนอะ เราต้องเข้าทางไหนวะ อันนี้หรือเปล่ากุญแจ ไม่ใช่ ดัน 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 หรือว่าเข้าไปได้เหรอ เอออันนี้เปล่ากุญแจ เฮ้ย อ๋อ เราโดดข้ามได้ เราโดดข้ามได้ เฮ้ย เรามีมอนกระโดดหรือเปล่า โอเค มี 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 มีอยู่ มีอยู่ โอเค โอเค มี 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 เราเราจับได้หรือเปล่าไอ้ไอ้ไอ้สวินอัศวินตัวนี้เป็นมอนหายากเหมือนกันนะ อ๋อเอ้ยแล้วเอ้ยแล้วจะจะขึ้นไปยังไง เราขึ้นไปยังไงอ่ะแป๊บนึงนะ เราขึ้นไปยังไงก่อน เออมันเป็นทางลับโอ้ยนี่ไงทางลับโอเค โอเคฮะโอเค ถ้าสับฮะวืบเรามีเรามีฮะกระโดดเราก็มีครับ วืบนั่นไง อ๋อ เอ้ยไอตัวป่านี่ไอตัวในป่านี่มันคือมอนอะไร ลุงลุงดักตีหรือเปล่าเนี่ย ชวบวับอ่าไม่ หลุมศพมีมอนมีอะไรหรือเปล่าเอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยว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 ตอนแรกมันเป็นไอเนี่ยไออัศวินดาบไม่ใช่หรอแล้วทำไมมันกลายเป็น ไอ มอนตัวนี้ไปแล้วอ่ะ ผมโดนเกียน ผมโดนเกียน ร้อยฮะโดนเกียนครับหนึ่ง โดนเกียนละหนึ่ง โอเคครับไม่เป็นไรครับ โดนเกียนก็ไม่เป็นไร แล้วเข้ามาเอาอะไรอ่ะ ของอะไรครับเนี่ยไม่รู้อ่ะเก็บเก็บไปก่อน อ่ามันมีอะไรวะ หลุมศพ อ่า เฮ้ยถ้าใช่ถ้าขุดตรงนี้มัน อ่าขุดไม่ได้เหรอ ตรงนี้ขุดได้หรือเปล่า โอ้ยกดผิด ขุดฮะไปไม่ได้ ลุง คุยอะไรได้ปะ ภรรยาของฉันถูกฝังอยู่ที่นี่ การมาที่นี่และจดจำช่วงเวลาที่เรามีร่วมกันนั้นช่วยได้มาก ฉันสวดภาวนาให้เธออ่าให้เธอปลอดภัยนะเอาไม่ใช่ ให้เธอให้อภัยและเมตตาต่อจิตวิญญาณของเธอฉันจะดีใจมากหากเธอจำได้ในคำอธิษฐานของคุณ คุณได้รับอะไร อ่า จงใช้ประโยชน์จากเวลาที่คุณมีและอีกครั้งโปรด ระลึกถึงภรรยาผู้ล่วงลับของฉันในคำอธิษฐานของคุณ เออได้ ได้เป็นอะไรมา เออได้เป็นอะไรมา เออ ได้อะไรมาวะ อ๋ออันนี้เหรอไม่น่าใส่ เออน่าจะใช่อันนั้นนะมั้ง น่าจะใช่นะครับ คงไม่มีอะไรมั้ง เออเมื่อกี้ดีเมื่อกี้เห็นไอ้ตัวอัศวินดาบอ่ะเอออยากได้อ่ะ อยากได้ครับแต่มันรีอยู่แล้วครับน่าจะเป็นเพราะผมอ่าออกจาก จุดนี้แล้วเข้ามาใหม่มั้งทำให้มันรีอ่ะลองออกแล้วเข้ามาใหม่ครั้งนี้เผื่อเจอ เผื่อเจอก็ดวงดีไปครับถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรครับ อ่ะไงเจอป่ะ ไม่เจอเป็นตัวอะไรแทนก็ไม่รู้เอาลองไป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 ไม่ไม่ไม่ลองแล้วไม่ลองแล้วไปไป ไปจุดต่อไปกันดีกว่าครับ ปึ๊บ โอ้โห เมืองร้าง ปึ๊บ อันนี้ ทำอะไรไม่ได้ด้วย ด้านล่าง เอ้ย เป็นจุดอะไรอ่ะ อืม สุสานเหรอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สุสานนี่มันมีไอ ความลับอะไรหรือเปล่า ไม่น่ามี อยากรู้ว่าไอ้ไอสุสานพวกนี้มันมีผลต่อเนื้อเรื่องอะไรยังไงอะ เออเอาเรามาสอดเมืองอะไรเนี่ย เมืองหิมะเหรอ เออเราควรลงไปด้านล่างไม่ใช่เหรอวะ แล้วทำไมเรามาซอดเรามาทะลุเมืองไอ้นี่วะ เมืองหิมะได้วะ ธาตุลมอ๋อธาตุลม อ่ะ ใช้ธาตุแสงตีไปครับ ไซส์ตัวนี้ยาวๆนะครับเอ่อ ขี้เกียจเปลี่ยนมอนนะครับเออขี้เกียจไปจับมอนนะคือพวกมอนเอ่อหายากอะคือจับยากมากครับ นอกจากได้มอนไอ้บอลไอ้ที่ผมจับครั้งเดียวอะ แล้ว ไอ้ตาย หนีไม่ได้ด้วยนะเจอพวก เอ็น พี ซี ดักเนี่ย เออยังดีที่ตีที่ตี double เนาะสองตัว ไปไปครับ วืบเวล up อ่ะเนี่ย โอเค up ครับเวลเท่าไหร่ เก้าสิบหกแล้วครับใกล้จะหนึ่งร้อยแล้วเออหนึ่งร้อยก็ดีเนี่ย จะได้เรียนรู้ skill ใหม่ แต่ก็ไม่เอาเข้ามาครับเออเพราะว่ามันน่าจะเสียสมดุลของ มอนนะเออ แค่ท่าพวกนี้ก็น่าจะ work พอละโดดขึ้นได้โอเคโดดขึ้นได้ เอาแล้วโดนดักด้วย โอ้โหกับดักเยอะชิบหายไอ้เมืองเนี่ย เมืองหิมะเนี่ย เมืองนินจาปะ มีแต่นินจานินนิน เกโคกะวะ มีกบเทพปะเมืองนินจาเนี่ย ไหนแม่งก็เป็นโปเกมอนอะไรอ่ะ ไซนี่สีมันแตกต่างกันตรงไหนวะสีอ่อนลงปะ ใช่ปะสีมันอ่อนลงปะ ปึ๊บ ธาตุมืดอ่ะโดนธาตุแสงไปครับ ปึ๊บยิ่งเวลเยอะยิ่งอัพเนี่ยเอออัพลำบากเหลือเกิน อึ๊บอึ๊บ โอ้โหแค่มาเอากล่องเนี่ยโอ้ยตายเหอะ ผมโดนโดนหลอกครับผมโดนหลอก ปึ๊บจุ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 ๊บโอ้โห เฮ้ยสะพานข้ามมาข้ามไปได้ปะไม่น่าได้เอาได้ เอาได้วะ โอ้โหโดนกูจะโดนดักปะเนี่ย เอ้าลืมดูด้านล่างเลย โดนดักกัน เฮ้ยน่าน่าจะเป็นไอ้โอ้เท่จังวะ ครับ เอ๊ะไปไม่ได้เหรอ โอ้ขึ้นไปด้านบนนี้โดนดักกันแน่ๆ เอ้ยบังคับโคตรยากเลยอ่ะ เออเออโอเค หมาไฟเหรอ เอ้ยเหี้ย ดันทางขนาดนี้ต้องสู้นะจับดีไหม ใส่นี่เปล่า หายากไหม ธาตุแพ้ธาตุแบบ เกินไปครับอ่ะไปตีไป โอเคไปต่อครับ เจอตัวอะไรครับ โอ้โหตัวเก่าตัวเดิมเลย จริงๆก็ไม่อยากจับมอนเพิ่มนะขี้เกียจแบบไปอัพเลเวลเพิ่มอ่ะ คือมอนแค่นี้ก็แบบ อัพเลเวลยากเลยนะ มันไม่มีที่แบบปั๊มเลเวลที่มันแบบดีกว่านี้อ่ะ อ่าเรามาถึงเมืองอ่าเมืองแมกมาเมืองลาวา อะไรก็ว่ากันไปนะ จบคลิปไหมจบคลิปแค่นี้ไหม เฮ้ยสถานีตำรวจมา ที่เมืองนี้มีอะไรเอ่ย เอ้ยไม่ใช่สถานีตำรวจนี่เป็นแลบปะ น่าจะเป็นแลบนะ อืม ปึ๊บ น่าจะเป็นแลบวิจัยอะไรสักอย่างปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยไอกล่องด้านล่างนี่เอาเอายังไงเนี่ย มีท่าอะไรให้เรียนปะ พูดไม่ได้นะบางทีแม่งอาจมีอะไรซ่อนอยู่ไว้ มีสำนักงานตำรวจด้วยอ่ะไปดูก่อน เฮ้ยข้ามฝั่งได้ด้วย บางทีอาจมีเนื้อเรื่อง อ่ามีจริงด้วยครับปั๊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 บไม่อ่านครับไม่อ่าน ภารกิจเสร็จสิ้นภารกิจอะไรไม่รู้ รู้แต่ว่ามันเสร็จไปแล้วอะ เอ้ากรงขังนี่ เอ้าไอ้แกนี่ถูกจับอ่ะ ไอ้ตัวที่อยู่ไอ้นี่ปะ ไอ้ตรงเมืองเหาะอ่ะเออเมืองเหาะเหินอ่ะ เหาะเหินเดินอากาศโหแล้วไปเอายังไงนั่นน่ะ เอ้ยไปเอายังไงน่ะ ปึ๊บปึ๊บ ไปยังไงวะ แม่งกองอยู่ฝั่งนั้นไปยังไงเนี่ย เอ๊ะหรือว่ามันจะ ทะลุได้วะ ขอสำขอแป๊บนึงขอแป๊บนึง ปึ๊บหรือว่ามันทะลุได้อ่า ไอ้เหี้ย โอ้ไม่น่าจะมีตำรวจยืนเฝ้าอ๋อ พวกโจรแหกคุกหนีเหรอ โอเคครับไป ปึ๊บ ชิบชิบลงดาลาวาได้ปะ ลงได้ที่ไปถ้ามอนไฟนี่มันสามารถลงได้เปล่าวะ อันนี้ก็ไม่มั่นใจอะไม่รู้อะ โอเคด้านล่างเคลียร์หมดแล้ว น่าจะมีไอ้มอนที่สามารถ เรียนท่า อะไรสักอย่างได้แน่ๆท่าแบบ ลอยไฟอะไรอย่างเงี้ยเออแบบ ดำน้ำอ่ะเออดำไฟแบบมุดมุดมุดแมกมาอะไรแบบนี้ คิดว่ามีไหมน่าจะมีอ่ะ ปึ๊บ มีตัวที่ มีใครสามารถเรียนท่าสอนท่าอะไรได้ปะ ปึ๊บปึ๊บห้อง เอ้ยชูว่ายาฮะมาคุย รับ quest quest อะไรไม่รู้รับไปก่อน แม่น ไม่มีอะไรละไม่มีอะไรละ ปึ๊บเอาคุณนายสวัสดีครับ ไม่มีไม่มีอะไรละมาครับ ออกครับ ไม่น่ามีอะไรละ เหลือแค่แลบอ่ะเออเหลือแค่แลบอ่ะมีอะไรเนี่ยนะไอแลบเนี่ย แต่ไว้ก่อนครับไว้ อี พี หน้าแล้วกันนะ เอ๊ะเดี๋ยวมันทำไมมันมีทางอะไรอย่างนี้ โอ้ โอ้โห สอนอะไรหรือเปล่าไม่รู้เอาได้อะไรมาไม่รู้ ปึ๊บปึ๊บ ได้อะไรมาไม่รู้วะ เป็นที่แบบลาวาปะทุเหรอ ไม่ได้วะ เครื่องหลอกเครื่องร่อนเนี่ย ใช้ไม่ได้ด้วย ขี่ต่อครับไป อืมด้านโอเคไปด้านซ้ายด้านขวาเนาะ เอ้ยมียิมแล้วอ้าวนี่ไงมีร้าน ร้านค้าเอ้ยมีหิน teleport ด้วยวะ teleport แล้ว teleport ไปไหนเนี่ยใช้ได้ปะเนี่ย ทำไมเป็นสีม่วงฮะนี่ยิมไปก่อนไปก่อนนะไปก่อน ไม่ใช่ไม่ไม่เชิงว่ายิมนะแบบเขาเรียกว่า arena ใช่ปะ ปึ๊บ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  จุ๊บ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  โหทำไม ยายเลี้ยงถั่วงอกเยอะจังอะ ฟางเหรอ ฟาร์ม อ๋อเดี๋ยวอะไรเนี่ย หรือว่ามีร้านร้านค้าเหรอร้านค้ามันเกี่ยวอะไรเกี่ยว คล้ายๆกับพวก quest ที่แบบ รักษาอะไรพวกนี้เหรอ ในร้านค้ามันมีอะไรขายอย่างนี้เหรอ ขอดูก่อน เอา เขาเข้าออกออกกันอยู่นี่แหละเออเขาเข้าออกออกกันอย่างนี้เออไม่ต้องไปไหนหรอก อือ อ่าอันนี้อะไรอ่ะ โอ้เรียนท่าเดินบนลาวา ใครมาเรียนได้วะเนี่ย มีท่าเดินบนลาวาด้วย โอ้โหแล้วต้อง เอ้ยหรือว่าไอ้มอนที่อยู่ในฟางอ่ะ ในฟาร์มอ่ะ มันเรียนท่าได้หรือเปล่า ฟึบฟึบฟึบ อึบอึบอึบ ไม่มีไม่มี มีแต่บอล มีแต่บอลธาตุไฟ มาหน่อยนะเอามาสักสิบโอเค บอลมืดอ่าอ่ะอันนี้ สักยี่สิบ ตังหมดตังหมดตังหมดครับ คงไม่มีอะไรมั้ง ใครมันเรียนถ้า เดินบนลาวาได้บ้างวะ มีหน้ามีมั้ง เดินบนลาวา เออเดี๋ยวเขาไปหาเออเขาไปหาแล้วกัน ไปครับเดินสำรวจต่อครับเออถ้าไม่เจอถ้าไม่มีอะไรก็ ถ้าจะปิดคลิปก่อนแล้วกันเออแล้วก็ไปเล่น แล้วก็ไม่รู้ว่าจะอืมจะอยู่ในคลิปของ พูดคุยอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าจะเป็น อัดคลิปเสียงไปเลยอ่ะเออเสียงในเกมเอ้ยนี่ไงแท่ง teleport save ก่อน teleport ใช่ นี่ไงเหลือแค่สองเมืองที่เรายังไม่ได้เปิดครับ แล้วก็เมืองสุดท้ายอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ไปยังไงน่าจะใช้ท่า บินมั้ง โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยเอ่อเดี๋ยวไปหา อันนี้ก่อนอ่าไปหาวิธี อ่าเอามอนแล้วกันเออเดี๋ยวขอเดินสำรวจเออ เอ้ยหรือว่าแถวตรงนี้มันมีมอนวะ นี่อาจเป็นเป็นไปได้นะ อาจไม่มีมอนมีมอนอะไรก็ได้นะ หรือว่ามันเกี่ยวอะไรไม่รู้อ้าวช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยว่ากันครับอืมสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ก็จะเป็นในรูปแบบที่พูดคุยกันแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าจะเป็น แบบที่อ่าผมมาพากย์แล้วก็เล่นตามนี้ โอ้โหยินดักขนาดนี้ แม่ ก็ต้องบวกกันแล้วแหละเนาะ แต่ไว้ก่อนแล้วกันอืมอันนี้ก็ไปได้ปะ เอ้าโดน โดนดัก โดนดักอีกอ่ะครับเจอกันครับผมไปแล้วครับผม